นี่แหละครับประโยชน์ของ Samsung คือเขาไม่ทิ้งกันจริง ๆ นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใช้เจ้าตัว Galaxy Z Fold ห้า นะครับ ทุกคนดูจากการวางแฟลชเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าตัวนี้ก็คือเจ้าตัว Galaxy Z Fold ห้า นะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าไปดูในตัวของซอฟต์แวร์อัปเดตให้นะครับ ตอนนี้ซอฟต์แวร์อัปเดตของผมนะครับจะอยู่ที่ตัวเดี๋ยวผมให้ดูกันนะ ตอนนี้ไม่ใช่ ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ One ยู ไอ เจ็ด นะครับ Android สิบห้า นะครับ แล้วก็ Security Patch เนี่ยอยู่ในช่วงของเดือนสิงหาคม แต่แต่แต่ผมอยากจะบอกนะครับว่าตอนนี้มันมีซอฟต์แวร์อัปเดตมานะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ได้เปิดใช้งานเจ้าตัวนี้เนี่ยมาสักพักหนึ่งนะครับ แต่พอวันนี้มากดอัปเดตนะครับ เจอเจ้าตัว One ยู ไอ แปดจุดศูนย์ นะครับ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการทดสอบเจ้าตัวกล้องนะครับ เพราะว่ามีคนสอบถามเข้ามาว่า เฮ้ย เจ้าตัว One ยู ไอ แปดจุดศูนย์ เนี่ยมันทำให้กล้องของเจ้าตัว Galaxy Z Fold ห้า นี่มันดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูว่าตอนนี้เขามีการอัปเกรดอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ แต่แน่นอนนะครับได้ไป One ยู ไอ แปด แล้วก็ Android สิบหก อย่างแน่นอนสรรเสริญนักข่าวมือถือ